สวัสดีครับคุณผู้ชม รู้ก่อนซื้อในวันนี้ขอเอาใจคนรัก PlayStation นะ PlayStation กำลังออกมาก็มีหลายคนสั่งจองได้ไปแล้วบางคนกำลังรออยู่ แต่สิ่งที่สำคัญที่สุดครับ คืออุปกรณ์ที่เราจะนำ PlayStation ไปต่อไปเชื่อมด้วยนั่นเอง มีอะไรบ้าง อย่างหลักๆเลยเนี่ยคือทีวีครับ จอทีวีนี่แหละ ความจริงแล้วเนี่ยทีวีทุกรุ่นเนี่ยสามารถที่จะเชื่อมต่อนะฮะกับ PlayStation ได้ แต่เราจะคัดมาแค่ สาม รุ่นเท่านั้นที่ AV Value แนะนำครับ แต่เดี๋ยวก่อน มาฟังเงื่อนไขกันก่อน เราไม่ได้คัดทุกแบรนด์มานะครับ ทุกรุ่นมา เรามีเงื่อนไขอยู่ สาม ข้อครับ ในการผ่านเกณฑ์มาตรฐานของเรา ประการแรกนะคุณผู้ชมต้องรองรับ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ทำไมเป็น เอช ดี เอ็ม ไอ ธรรมดาไม่ได้ล่ะ ง่ายๆนะครับ ให้มองเป็นเหมือน ท่อนะคุณผู้ชม ถ้าท่อเนี่ยนะ ท่อเล็กเนี่ยก็สามารถส่งผ่านน้ำได้จำนวนจำกัดใช่ไหม แต่ถ้าท่อใหญ่ขึ้นนะ ก็เหมือนกับเราสามารถส่งผ่านข้อมูลที่มีขนาดใหญ่ได้มากขึ้น โดยสามารถรองรับอัตรา refresh rate ได้สูงถึง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่ง หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ เนี่ยคืออัตรา refresh rate ที่สูงที่สุดที่ทีวีนะฮะ จอทีวีสามารถทำได้ คือคอมพิวเตอร์เนี่ยสูงกว่านั้นแล้วแหละ แต่จอทีวีเนี่ยคือที่สุดของปัจจุบันนี้นะครับ ก็ได้ในส่วนของความไหลลื่นนะ ความ smooth นั่นเองเวลาเล่นเกมต่างๆแล้วเนี่ยมันเคลื่อนไหวได้สมจริงยิ่งขึ้นนะ เมื่อมี frame rate นะ หรือว่ารองรับเฮิร์ตซ์ได้มากขึ้นนั่นเองคุณผู้ชม ทีนี้เรื่องของความชัดกันบ้าง รองรับความชัดขั้นต่ำที่ สี่ เค นะ สี่ เค เนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นมาตรฐานกันแล้วนะ ใครที่ดูทีวีอยู่นะครับ ใครที่เล่นเกมเนี่ยนะ มองไปไกลเลยเดี๋ยวนี้ไม่ใช่แค่ สี่ เค ละ แปด เค แล้ว นอกจากนั้น เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ยังรองรับเทคโนโลยี วี อาร์ อาร์ หรือ Variable Refresh Rate Variable Refresh Rate เนี่ยจะทำให้เฟรมต่างๆเนี่ยการเล่นเนี่ยสอดคล้องกับเจ้าตัวเครื่องเล่นนะครับ คือเครื่องเล่นเนี่ย frame rate มายังไงเนี่ยพอมาถึงตัวประมวลผลปั๊บนะ ตัวหน้าจอปั๊บเนี่ยมันจะสามารถประมวลให้ตรงกันนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเฟรมต่างๆที่คุณดูเนี่ยภาพมันจะไหลลื่น ไม่ฉีก ไม่ขาด ไม่กระตุก ข้อที่สอง รองรับ เอช ดี อาร์ หรือ High Dynamic Range นั่นเอง พูดง่ายๆคือบางซีนเนี่ยนะที่มีความสว่างในความมืด มืดในความสว่าง contrast สูงๆนะ ถ้าเรามองอะไรในชีวิตจริงแล้วเนี่ยเราอยากมองได้อย่างนั้นในเกมบ้าง บางซีนมันมืดมากๆใช่ไหม แต่มันยังมีแบบอะไรที่ยังเป็น detail อยู่นะ เจ้า เอช ดี อาร์ เทคโนโลยีนี้เนี่ยจะทำให้คุณเนี่ยเล่นเกมได้สมจริงเหมือนมองจากตาของมนุษย์นั่นเอง และข้อที่สาม มี game mode เป็นของตัวเอง ทีวีปกติจะมีโหมดต่างๆใช่ไหมฮะ โหมดสำหรับดูหนังฟังเพลง ต้องมี game mode สำหรับเล่นเกมเป็นของตัวเองนะครับ ทั้งนี้ทั้งนั้นก็เพื่อป้องกันนะ Input lag นะ หรือการเล่นเกมแล้วบางทีมันไม่ตอบสนองตามจอยอ่ะ กดไปแล้วนะ แต่บางทีภาพอะไรกับการบังคับมันไม่สัมพันธ์กันเล่นแล้วเนี่ยรู้สึกหงุดหงิดจริงๆ พอทราบถึง สาม ประการนี้แล้วคุณผู้ชมไปดูกันว่ามีรุ่นไหนบ้างนะ สาม รุ่นด้วยกันที่เราแนะนำสำหรับ PlayStation ห้า ครับ วาร์ปมาที่หน้าร้านครับคุณผู้ชม ตัวแรกเลยนะครับ อยากจะพูดถึง Sony เอ็กซ์ เก้าพัน เอช เขาบอกเลยนะครับว่าตัวเนี้ย Ready for พี เอส ห้า รองรับการเชื่อมต่อ PlayStation ห้า โดยเฉพาะ เพราะมี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง อยู่ หนึ่ง ช่อง นอกจากนั้นยังรองรับ โฟร์ เค หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ นะครับ แล้วก็ วี อาร์ อาร์ อย่างที่บอกไป ใช้ชิปประมวลผล เอ็กซ์ วัน โฟร์ เค Processor และตัว Panel เนี่ย หรือพูดง่ายๆคือตัวหลอดข้างหลังเนี่ย เป็นแบบ Full Array LED นะครับ ก็คือสามารถที่จะเลือกดิมเป็นจุดๆได้ เวลาดูภาพที่มี contrast ความมืดความสว่างต่างๆเนี่ย ก็จะสมจริงยิ่งขึ้น ผสมผสานกับเทคโนโลยี Triluminos Display ช่วยทำให้สีสันเนี่ยมีความหลากหลายเฉดสีสมจริงมากยิ่งขึ้น นอกจากนั้นนะครับ ด้วยความที่เป็น Android TV เนี่ยก็สามารถเข้าถึงแอปได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็น Netflix YouTube หรือแอปต่างๆอีกมากมายนะครับ ให้โหลดมาได้ และก็ยังรองรับ Google Assistant อีกด้วย ขยับมาที่อีกตัวหนึ่งครับ Samsung คิว แปดศูนย์ ที มาทางฝั่งของเกาหลีใต้กันบ้าง ใช้เทคโนโลยี Quantum Dot นะครับ ซึ่งเป็นอนุภาคที่เล็กมากๆ ระดับควอนตัมเนี่ยนะ ทำให้ภาพเนี่ยออกมาแล้วดูสดยิ่งขึ้น ผสานการทำงานกับหลอดไฟแบบ Full Array LED ใช้แผงเนลจอแบบ วี เอ หรือ Vertical Alignment ทำให้ภาพสว่างเปิดโปร่งและสีสดมากยิ่งขึ้น รองรับเทคโนโลยี เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง นะครับ มีอยู่ หนึ่ง ช่อง ส่วนระบบปฏิบัติการเป็นของเขาเลยนะครับ เป็นของ Samsung เลยคือ Tizen โอ เอส นั่นเอง อีกแบรนด์หนึ่งจากเกาหลีใต้เช่นกันนะครับ แอล จี โอ LED ซี สิบ หรือ ซี เอ็กซ์ นั่นเอง แอล จี เนี่ยเขาเป็นผู้เชี่ยวชาญด้าน โอ แอล อี ดี โดยเฉพาะเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นรุ่นไหนเนี่ยทำออกมาได้สมจริงมากๆ เวลาเปิดปิดหลอดเนี่ยนะ มันเปิดปิดได้ด้วยตัวมันเองเลย เทคโนโลยี โอ แอล อี ดี เนี่ยคือเทคโนโลยีภาพที่ดีที่สุดในทุกวันนี้นะครับ ดำก็ดำสนิทนะ สว่างก็สว่างจ้านะครับ สีสดสีอิ่มนะครับ แสดงผลได้ดีเยี่ยม พูดถึงเรื่องการเชื่อมต่อ เอช ดี เอ็ม ไอ สองจุดหนึ่ง ไม่ใช่มีแค่ช่องเดียวนะคุณผู้ชม มาให้ สี่ ช่องเลย เพราะว่ารองรับเนี่ยคุณผู้ชมสามารถต่อได้หลายอย่างไม่ว่าจะเป็น Soundbar อุปกรณ์เครื่องเสียงต่างๆ รวมถึง PlayStation ห้า ด้วย เรื่องของภาพนะครับ รองรับ โฟร์ เค ที่ หนึ่งร้อยยี่สิบ เฮิร์ตซ์ และที่สำคัญนะครับ วี อาร์ อาร์ อย่างที่บอกไปเป็นเทคโนโลยี Variable Refresh Rate นะครับ ของทาง NVIDIA เองเลย เขาเรียกว่า G-Sync นะ และยังรองรับ FreeSync จากค่าย เอ เอ็ม ดี อีกด้วย ส่วนระบบปฏิบัติการก็เป็นของทาง แอล จี นะครับ WebOS นั่นเอง เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชม ชอบตัวไหนครับ อยากจัดตัวไหนกันบ้าง เม้นมาบอกกันได้นะครับ ส่วนใครที่อยากมาเปรียบเทียบนะครับ มาดูรุ่นต่างๆเนี่ยสามารถเข้ามาที่โชว์รูมได้เลยนะครับ เรามี showcase ทีวีหลากหลายแบรนด์ หลากหลายรุ่นที่อยู่ก็ขึ้นมาแล้วนะครับ อยู่ที่เดอะมอลล์บางกะปิชั้นหนึ่ง ก็เดินออกมาจากลานจอดรถเลี้ยวขวานะครับ เดินตรงมานิดหน่อยก็เจอแล้ว จะเห็นเลยร้านใหญ่เด่นเป็นสง่าเลยนะครับ และทั้งหมดนี้คือรู้ก่อนซื้อประจำสัปดาห์นี้ อย่าลืมนะครับ ถ้าคุณยังไม่รู้ อย่าเพิ่งซื้อ สวัสดีครับ